โบราณว่าไว้ หวีหัก อย่าใช้ จะทำให้โชคไม่ดี ก่อนออกจากบ้าน เช็ดกระจกให้ใส ชีวิตจะได้สดใส เช็ค มีจิ้งจกร้องทักหรือเปล่า ต้องก้าวเท้าขวาออกเพื่อความโชคดี ขึ้นรถ คล้องพวงมาลัย ก็ต้องไหว้ขอพรแม่ย่านางก่อน ออกเดินทางจะได้ไม่มีอุบัติเหตุ แม่กว่าจะออกจากบ้านได้ ลุ้นแทบตาย จะดีกว่าไหม ถ้าเราทำให้ทุกวันของคุณ ไม่ต้องลุ้น อย่าปล่อยให้โลกของคุณอยู่ยาก BMW Premium Selection รถยนต์มือสองที่ได้รับการการันตีจาก BMW
ไง อรุณสวัสดิ์